I dare you to fix.
สวัสดีจ้า ทุกคนจ้า วันนี้ป้านุชก็จะมาตำส้มตำนะคะทุกคน <laughs> เมนูตำส้มตำอีกแล้วทุกคนค่ะ <laughs> ตำอีกแล้วใส่พริกไปห้าเม็ดนะคะ นี่ชอบกินกระเทียมก็ใส่เยอะๆเนาะ เออ ใส่กระเทียมไปสี่ห้ากีบนะทุกคน ใส่กระเทียมห้ากีบพริกห้าเม็ดนะ ชอบฉุนๆเนาะ อันนี้ก็เป็นคาโรบิด คาราบิดโรลัน เนี่ย
Kohlrabi.
โค โคราบิดนะคะทุกคนไม่ใช่มะละกอนะ เออ ไม่ใช่มะละกอเนาะ ป้านุชก็ได้เอามาสับนะ เออ ลืม ลืมไปว่าต้องใช้แครอทใส่สักหน่อยเนาะ จะได้สวยๆทุกคนค่ะ เออ แล้วป้านุชก็จะมีปลาร้าใส่ด้วยเนาะ นี่ปลาร้าสับเนาะ อืม ส่วนผสมก็จะมีกุ้งนะคะทุกคน นี่กุ้งนะทุกคนจ๋า เดี๋ยวก็จะใส่กุ้งไปด้วยนะ อืม เดี๋ยวป้านุชก็จะตำพริกเลยนะคะทุกคนจ๋า มีมะนาวด้วย เดี๋ยวจะไปเอาแครอทมาขูดสักหน่อยเนาะ อืม ให้สีสันเขาสวยนิดหน่อยนะทุกคนจ๋า นี่ก็เป็นพริกกับกระเทียมทุกคนเนี่ย พริกกับกระเทียม ป้านุชก็จะตำแบบนี้เลยนะคะทุกคนคะ ตำแบบนี้เลยเนาะ ต้องขออภัยนะคะ เอ่อ ต้องขออภัยนะคะ เสียงดังเนาะทุกคนค่ะ อืม เดี๋ยว แตกแบบ <laughs> ดังมากทุกคน ขออภัย สงสัยจะเผ็ด น่าโดนนะพริกห้าเม็ดเนี่ย อืม เดี๋ยวก็รู้นะเผ็ดหรือไม่เผ็ด อืม ตำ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  เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวป้านุชก็จะไปเอามะเขือเทศ แล้วก็ ผสมลงไปเนาะ ชูรสน้ำปลานะคะทุกคน ปรุงรสให้อร่อยแซ่บๆยั่วๆเนาะ อืม อ่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคน นี่ ดูสิ แหลกหรือยัง โอ้ แหลกแล้วทุกคน เออ นี่ก็เป็นสลัดนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชทำสลัดนะ มีหมีผักชีด้วย แล้วก็มีแครอท มีแตงกวา นี่แตงกวา กวาลูกยาวเนาะ แล้วก็มีผักนะทุกคน นี่ตามด้วยสลัดที่เขา หั่นรวมๆนะทุกคน ซื้อมาจากตลาดเนาะ ก็จะทานรวมกันนะทุกคน <coughs> โอ้ย ฉุนทุกคนค่ะ <coughs> โอ้ย จะขอไป ชมต่อนะทุกคนจะชมต่อเนาะยังไม่เสร็จนะ เสร็จแล้วจ้าทุกคน นี่นะคะทุกคนขาอาหารฝรั่งกับ ฝรั่งกับไทยนะคะทุกคนนี่ส้มตำ อันนี้ส้มตำปลาร้านะคะทุกคนจ๋า อืมก็จะประมาณนี้นะของป้านุชเนาะ นี่แหละ ของโปรดป้านุช ทานบ่อยครั้งทุกคนบ่อยมาก อันนี้ของฝรั่ง ปลาร้าเหรอเหมือนเหมือนปลาร้าเลยทุกคนที่เขาใส่ขวดแล้วมันเปรี้ยวๆอ่ะทุกคนเออเหมือนปลาร้าเลย
Matjessill.
<laughs> ลูกไหลไอเซปลาร้า
Ja, but it's not falla. Luktar gott.
<laughs> ยึดลูกตะก้อน โอเค อันนี้ อันนี้ก็แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์อืม อันนี้ก็แกงอันนี้คือทานกับขนมจีนได้นะคะทุกคนค่ะ แกงเมื่อวานเนาะเออของเมื่อวาน แช่ตู้ไว้แล้วก็มาเวฟ อืม นี่นะคะ สลัดเยอะเลยทุกคนดูนะสลัดมาก กินสลัดกันเนาะ <laughs> มานะคะทุกคนค่ะ ตามมาทานอาหารกับป้านุชนะคะอาหารกองตอนเที่ยงเนาะดูนะ ตอนเที่ยงครึ่งจะครึ่งแล้วทุกคนเออ มาป้านุชทำเลทไปหน่อยนึงเนาะ ปกติก็จะทานเที่ยงนะมื้อเย็นกับมื้อกลางวันเนาะทุกคนพร้อมกัน อ่า มานะคะทุกคน ป้านุชก็จะขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ อ่ายังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ เฮโด
I dare you to fix me.